คุณเคยโดนโกงไหม
เคยครับ
เคยค่ะ
โดนจากการทำอะไร
เรื่องที่โดนโกงจากการซื้อจอคอม
โดนโกงจากการซื้อของออนไลน์ค่ะ เป็นการซื้อกระเป๋าแบรนด์ดังใน ไอ จี
ซื้อของออนไลน์ผ่านทวิตเตอร์
โดนโกงจากการซื้อของออนไลน์ผ่านทาง Twitter ค่ะ ซึ่งตอนนี้เปลี่ยนเป็น X แล้ว
เฮ้ยเขาเนี่ยโปรไฟล์ดีไหมเฮ้ยเขาเป็นนักแข่งเลยนะนักแข่งเกมอ่ะทุกคนโหนักแข่งเกมโปรไฟล์ดีมีชื่อเสียงไม่น่าจะโกงหรอก
ก็ถามเขาว่าเออเมื่อไหร่ของจะมาของถึงไหนแล้วมีปัญหาอะไรซึ่งก็คุยดีมากนะคือเราก็คุยแล้วก็แบบถามเขาว่ามีปัญหาอะไรซึ่งแบบเออจะได้แก้นะหรืออะไรอย่างนี้แต่ว่าพอผ่านไปสองเดือนอะเราก็แบบเออหรือโกงวะคือปัญหามันเยอะมากเลยคือทักไปถามทีไรก็แบบติดนู่นติดนี่มีปัญหานู่นอะไรเงี้ย
สักพักก็เหมือนว่าเออแบบตกลงการซื้อขายเขาก็ส่งเลขมาให้เราเราก็เช็คแล้วนะชื่อแล้วไม่มีประวัติการโกงอะไรใดๆเลยทีนี้เราก็โอนเงินไปเลยสองพันแปดร้อยเจ็ดสิบส่งไปละเรียบร้อยพออีกวันนึงเขาก็ส่งเลขพัสดุมาให้เราซึ่งแบบเออคนนี้คงไม่โกงแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยคิดในใจเราต้องได้ของภายในอีกประมาณอีกสองวันอะไรอย่างงี้
แล้วคือตอนนั้นก็เลยแบบโทรหาแม่ว่าแบบแม่หนูโดนโกงนะแม่ก็แบบด่าไปยกหนึ่งอันนี้เรื่องนี้ก็ไม่สามารถตามต่อได้ด้วยความที่ว่าเราเป็นเด็กเราก็กลัวเหมือนกันกลัวว่าแบบขึ้นแบบสถานีตำรวจมันจะต้องทำไงต่อทำไงต่อก็เลยแบบไม่ได้ตามต่อของเคสนี้นะคะ
สวัสดีครับผมทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Cam BKK นะครับผมวันนี้ก็อยู่กับรายการเรื่องเหลาครับผมแต่เป็นซีซั่นสองวันนี้นะก็อยากจะมาแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับในเรื่องของการถูกโกงบนโลกออนไลน์ครับทุกคนจริงๆแล้วคลิปวิดีโอนี้น่าจะไม่มีด้วยซ้ำครับถ้าผมเนี่ยไม่ได้ถูกโกงซึ่งมันไม่ใช่เรื่องที่ควรจะเป็นเรื่องปกติเนาะทุกคนลองเดินไปสอบถามคนรอบๆตัวสักหนึ่งร้อยคนโดนโกงไปแล้วเกินห้าสิบคนขึ้นแน่นอนครับซึ่งมันไม่ควรเป็นเรื่องที่จะเป็นปกติขนาดนี้ถูกไหมครับวันนี้ผมก็เลยอยากจะมาแชร์ประสบการณ์ของผมเองแล้วก็ของน้องๆในทีมหลายๆคนที่เคยโดนโกงกันมาก่อนว่าเคยโดนโกงแบบไหนและสามารถตามเอาเงินคืนได้ยังไงและมีวิธีการแจ้งตำรวจยังไงเพื่อที่จะเอาเงินของเราคืนมาครับเพื่อที่ทุกคนเนี่ยได้ฟังไปแล้วจะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพพวกนี้อีกนะฮะหรือว่าก่อนซื้ออะไรเนี่ยก็จะได้ตรวจเช็คก่อนที่จะโอนเงินให้กับทางมิจฉาชีพคนนั้นนั่นเองนะครับก็จะได้เป็นวิทยาทานให้กับคนดูหลายๆคนด้วยเนาะ
คุณเคยโดนโกงไหมเคยค่ะ
เคยครับ
โดนจากการทำอะไร
เรื่องที่โดนโกงจากการซื้อจอคอม
โดนโกงจากการซื้อของออนไลน์ค่ะ เป็นการซื้อกระเป๋าแบรนด์ดังใน ไอ จี
ซื้อของออนไลน์ผ่านทวิตเตอร์
โดนโกงจากการซื้อของออนไลน์ผ่านทาง Twitter ค่ะ ซึ่งตอนนี้เปลี่ยนเป็น X แล้ว
ช่วงแรกเลยอยากได้จอคอมไว้เล่นเกมสักตัวหนึ่งน่าจะรุ่น BenQ นะถ้าจำไม่ผิดไว้เล่นเกมไว้ใช้แบบทำงานได้ด้วยพอเราหาซื้อเนี่ยก็เลยอยากจะหาซื้อมือสองเพราะมือหนึ่งมันราคาแพงมากเราไปเจอคนเขาโพสต์ขายในน่าจะ Facebook ได้ก็เข้าไปทักหาเลยแล้วก็เข้าไปส่องว่าเฮ้ยเขาเนี่ยโปรไฟล์ดีไหมเฮ้ยเขาเป็นนักแข่งเลยนะนักแข่งเกมอ่ะทุกคนโหนักแข่งเกมโปรไฟล์ดีมีชื่อเสียงไม่น่าจะโกงหรอกเขาคงขายปล่อยต่อเป็นของสปอนเซอร์อะไรงี้หรือเปล่าคิดไปตอนนั้นโอเคก็ไปซื้อกับเขาเขาเสนอมาราคาที่ ห้า พันห้าร้อย บาท ก็จ่ายเต็มไปเลย แล้วก็รอเขาส่งของมา แล้วเขาก็ส่งมา แต่ของที่ได้รับคือแรมเป็นแรมแบบไว้เสียบคอมเขาบอกว่าส่งผิดสลับกัน แล้วเขาถ่ายรูปตอนส่งเขาถ่ายรูปมาให้ดูด้วยนะ ถ่ายรูปว่าส่งของมาแล้วแล้วเราก็เห็นจอเราอะส่งมาแล้ว เออเราก็อ๋อน่าจะสลับกันแหละสลับที่อยู่กันโอเคไม่เป็นไร ผมก็ส่งแรมเนี้ยคืนเขาไป พอส่งแรมคืนไปเสร็จ ทักหาเขายังตอบผมปกติ และผมเลยแปลกใจและมันแปลกๆ และทำไมเขาไม่ส่งมาให้สักทีนะมันนานและจะเป็นเกือบเดือนแล้วตอนนั้น ผมก็เลยบอกว่างั้นผมขอเงินคืน ถ้าไม่ให้เงินคืนก็จะไปแจ้งความแล้ว ตอนนั้นผมก็ได้แจ้งความไปแล้วนะ แจ้งไปกับที่สำนักงานอะไรสักอย่างหนึ่งนะจำไม่ได้แล้วตอนนั้นช่วงนั้นน่าจะเป็น call center สัก call center หนึ่งผมโทรไปแล้วเขาก็แบบขอข้อมูลทุกอย่างเลย ชื่อทุกอย่างผมก็แจ้งเรียบร้อยแล้วแหละลงบันทึกประจำวันไว้หมดแล้วทุกอย่าง พอแจ้งเสร็จปุ๊บคนนั้นเขาก็รีบโทรมาหาผมเลยบอกว่าเออเดี๋ยวผมโอนเงินคืนให้ครับ เพราะว่าผมเอาหลักฐานการแจ้งความเนี่ยไปบอกแล้วนะว่าแจ้งไว้แล้ว ถ้าไม่ให้เงินคืนเนี่ยก็คือดำเนินคดีเต็มที่แล้วอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วเขาก็ตอบผมมาแล้วเขาก็โอเค คืนตังมา ผมบอกว่าเอามาแค่ ห้าพัน ก็ได้ ถ้าขาดอีก ห้าร้อยเอาเถอะไม่เป็นไร ใจดีด้วยเป็นไงเอาเถอะห้าร้อยไม่เป็นไร <laughs> ก็ผมก็ได้กลับมา ห้าพัน ก็ยังดีที่ได้ตังค์คืนนะตรงนี้ โดยส่วนตัวคิดว่าเขาคงแบบเป็นเฟซจริงแล้วแบบเอาเงินไปหมุนนะทุกคนหลอกขายจอเพื่อให้คนโอนเงินแล้วก็เอาเงินไปหมุนทำอย่างอื่นทำอย่างอื่น อันนี้ก็คือแบบเป็นพ่อค้าแบบเหลี่ยมเยอะอะไรเงี้ย หลังจากนั้นก็มารู้ที่หลังว่าเขาก็เป็นพ่อค้าหมุนเงินจริงๆ เขาก็แบบหลอกคนอื่นไปเรื่อยโดยใช้มุกแบบเนี้ยที่ผมโดนตลอด คนอื่นเขาก็โดนกันเยอะจนแบบรู้เลยว่าคนนี้เป็นพ่อค้าที่แบบเอาเงินไปหมุนอะเป็นแบบมิจฉาชีพอีกรูปแบบหนึ่งแล้วกัน ตอนนั้นผมได้ตังค์คืนก็ถือว่าโอเคแล้วไม่รู้เขาไปหลอกใครมาอีกหรือเปล่า เพื่อได้ที่โอนตังค์มาให้ผมเนี่ยนะเออก็ค่อนข้างต้องระมัดระวังนิดนึง
ตอนนั้น บี เอ็น เค สี่สิบแปด แบบว่าดังมากๆเลยใช่ไหมคะ ช่วงนั้นเป็นกระแส fever แล้วตอนนั้นบัตรจับมือราคาสูงมาก แล้วตอนนั้นมีเงินอยู่ก้อนหนึ่งแล้วแบบอยากไปหา บี เอ็น เค มากก็เลยตัดสินใจจะซื้อบัตรจากร้านนั้น เพราะว่าราคามันถูกกว่าร้านอื่นๆมากๆ ก็เลยโอเคตัดสินใจนัดรับประกันเพื่อลดความเสี่ยงของตัวเองลง จ่ายเงินไปครึ่งหนึ่งก็คือประมาณ พันหกร้อย ไปหาเขาหน้างานเลยวันงานจับมือ เพราะตอนนั้นได้เอกสารมาครบแล้วพวกบัตรประชาชนเขาเพื่อยืนยันเขาก็เลยโอเคไป พอไปเสร็จปุ๊บติดต่อเขาไม่ได้จ้าทักหาเขาแบบโทรตามเขาสรุปโดนโกงไหมก็เลยไปโพสต์ถามพี่ๆใน Twitter ว่าแบบแบบมีใครรู้จักคนนี้ไหมพอดีนัดรับบัตรจับมือเขาในงานเขาก็แบบพี่ก็โดนโกงเหมือนกันทุกคนก็แบบอ่ะโดนโกงแล้วแต่ตามไม่ได้ด้วยมีมีได้แต่แบบโพสต์ใน Twitter ว่าแบบฝากเตือนนะคะแบบแอคนี้โกงเพราะว่าทุกคนโดนโกงเยอะมากประมาณยี่สิบกว่าคนในงานทำอะไรต่อไม่ได้ของเคสนี้ก็เลยแบบยอมยอมไปแล้วคือตอนนั้นก็เลยแบบโทรหาแม่ว่าแบบแม่หนูโดนโกงนะแม่ก็แบบด่าไปยกหนึ่งอันนี้เรื่องนี้ก็ไม่สามารถตามต่อได้ด้วยความที่ว่าเราเป็นเด็กเราก็กลัวเหมือนกันกลัวว่าแบบขึ้นแบบสถานีตำรวจมันจะต้องทำไงต่อทำไงต่อก็เลยแบบไม่ได้ตามต่อของเคสนี้นะคะอันนี้โดนโกงผ่านทาง Facebook ค่ะอันนี้โดนโกงของโน้ตโน้ตบุ๊กค่ะจำรุ่นไม่ได้ว่ารุ่นอะไรแต่ว่าอันนี้ก็นัดรับอีกเช่นเคยอันนี้ตรวจเช็คอย่างดีแล้วว่าเออไม่น่าโกงเพราะเขานัดรับได้อีกอย่างแบบนัดรับแบบอยู่ใกล้ๆอันนี้โดนโกงโน้ตบุ๊กมัดจำไปประมาณ สี่พันห้าร้อย นะคะ ถ้าจำไม่ผิด นัดรับที่นครปฐมจำได้เลยว่าพระปฐมเจดีย์ว่าเป็นนัดรับที่นี่ ตอนนั้นที่บ้านเตือนแล้วว่าแบบเขาจะโกงไหมก็เลยมั่นใจว่าไม่โกงแน่นอนยังไงก็ต้องได้ เพราะตอนนั้นเรียนนิเทศแต่ต้องใช้โน้ตบุ๊กตัดต่องาน แล้วคือมันมันต้องใช้มากๆเพราะว่าโน้ตบุ๊กเครื่องเก่ามันกำลังพัง อันนี้จะเป็นโน้ตบุ๊กมือสองนะคะ ที่ตัดสินใจซื้อ เพราะว่ารีบใช้งานมากจริงๆ ก็โอเค ไม่ฟังใครจะไป พ่อก็เลยโอเค ขับรถพาไป ตอนนั้นนะเขายังตอบแชทปกติอยู่เลยว่าแบบเดี๋ยวพี่ไปรอที่องค์พระนะ องค์พระฝั่งนี้ฝั่งนี้ แล้วก็โอเค ไปก่อนเวลา ก็เลยบอกพี่เขาว่าเนี่ยหนูถึงแล้วนะคะ แบบพี่อยู่ตรงไหนเขาก็แบบเดี๋ยวพี่พาลูกนอนแป๊บนึงนะ ก็เลยโอเคได้ค่ะเดี๋ยวหนูรอนะคะ แบบเดี๋ยวหนูไปรอที่บิ๊กซีได้ไหมเพราะตอนนั้นอะมันอยู่ใกล้บิ๊กซีกับองค์พระมากๆ ก็เลยโอเคเดี๋ยวไปรอบิ๊กซีสรุปรอประมาณสองชั่วโมงพี่แกก็ยังไม่มาแต่แกตอบแชทนะทุกคนกูเริ่มโดนโกงแล้วแน่ๆเลยพ่อเริ่มด่าแล้วพ่ออยู่ข้างๆพ่อแบบทำไมเขาไม่มาสักทีรอนานแล้วนะโทรไปเขาแบบพี่ยังเลี้ยงลูกไม่เสร็จเลยก็เลยถามว่าโกงเหรอคะเขาก็ตัดสายทุกคนเขาตัดสายเสร็จปุ๊บก็เลยแบบเริ่มด่าเขาในแชทแล้วพี่คะพี่โกงหนูทำไมคะพี่โกงเหรอคะเขาบอกเขาไม่ได้โกงตีกับเขาอยู่ในแชทสรุปก็คิดว่าเขาน่าจะโกงแหละทุกคนคือรอนานมากๆแล้วเขาไม่มาสักทีแล้วเขาไม่บอกนะเขาไม่บอกเขายังคุยกับเราต่อเรื่อยๆก็เลยขู่เขาไปว่างั้นหนูจะไปแจ้งความแล้วนะเขาบอกว่าเคสนี้แบบหลายๆคนโดนโกงมาจากคนนี้เหมือนกันสรุปเรื่องนี้ก็ไม่สามารถตามต่อได้อีกเช่นเคยเพราะด้วยความที่ว่าเราก็กลัวเหมือนกันอีกอย่างแบบเราก็ไม่รู้ว่าถ้าเราดำเนินการต่อปุ๊บเราจะได้เงินคืนจากเขาจริงไหมเพราะว่าเขาโกงมาหลายคนนะทุกคนเรื่องก็ประมาณนี้ค่ะ
เรื่องที่โดนโกงก็คือไปซื้ออัลบั้มจากใน Twitter นะ คือตอนนั้นน่าจะประมาณ สองสาม ปีที่แล้ว ด้วยความที่แบบว่าเราอยากได้ แล้วก็เห็นราคามันดี มันถูกแบบเออมันถูกอะแล้วเราก็อยากได้เราก็เลยแบบชวนเพื่อนด้วยนะตอนนั้นนะชวนเพื่อนซื้อกัน แล้วก็สุดท้ายก็คือโดนโดนโกง เพิ่งมารู้ว่าโดนโกงก็เพราะว่าเหมือนเรามัดจำไปแล้วรอบนึงเขาก็ส่งฟอร์มรอบสองมาให้ แล้วเราก็โอนไป คือเราไม่ได้อะไร แล้วก็มีคนที่ซื้อเยอะด้วยนะ คือเป็น account ที่แบบเหมือนเชื่อถือได้ แต่ว่าเราไม่ได้เอาชื่อเอาอะไรไป search เพราะว่าด้วยความที่เขาคนติดตามเยอะ แล้วก็คือเหมือนเคยซื้อขายกับคนอื่น แล้วก็มีรีวิวอะไรอย่างเงี้ย เออ เราก็เลยแบบโอเคซื้อกับคนนี้ พอสรุปก็คือ account คนนั้นอะบิน ก็เลยรู้ว่าเออตัวเองอะโดนโกงแล้ว แล้วก็เหมือนมีคนอะเขารวมตัวกัน ผู้เสียหายอะรวมตัวกัน แล้วก็สร้างไลน์ขึ้นมา ซึ่งเราก็เข้าไปแล้วก็คือตกใจกับคนในจำนวนนั้นก็คือมีประมาณ สามพัน อัพ ไม่เคยโดนโกงในจำนวนที่เยอะขนาดนี้ แล้วสิ่งที่เราทำก็คือเราไม่ได้ทำอะไร เพราะว่าคนในนั้นน่ะมีคนโดนเยอะมากกว่าเราหลายเท่า ซึ่งของเราแค่ยอด สามพัน แต่คนอื่นก็คือน่าจะมี ห้าพัน อัพขึ้นไป แล้วเขาก็ไปแจ้งความ คือแจ้งความกันหลายคนมาก แต่เหมือนเรื่องมันจะไม่ไม่เดิน เหมือนตำรวจจะไม่ค่อยให้ความร่วมมือแบบไม่ค่อยให้ความช่วยเหลืออะไร ก็เลยแบบจนณตอนนี้ก็คือหายไปแล้ว ไม่ไม่ได้อะไรคืนมาเลย แล้วก็เรื่องก็คือเงียบไปเลย แต่ว่าเรื่องต่อไปเนี้ยก็คือว่าเราซื้อแต่ว่าเราได้เงินคืน มันก็มี story อะกว่าจะได้เงินคืนก็นานอยู่ ก็คือว่าเราไปซื้อรองเท้าจากใน Twitter นี่แหละ คือเราอยากได้มาก เราก็เลยไปโพสต์ทวิตเลยนะว่ามีใครขายรองเท้าคู่นี้ไหม แล้วสักพักก็มีคนติดต่อเราเข้ามา ก็บอกว่าเออเขามีนะ แล้วเราก็ขอเขาดูว่าเออมีของจริงไหมอะไรแบบนี้ มันก็เหมือนกับว่าจะเขาจะไม่โกงนะ เพราะเราก็ขอขอเลขขอชื่อขอข้อมูลอะไรเงี้ย เราก็ไป search ดู ไป search จากในเว็บแบ็คลิสต์อะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ขึ้นประวัติการโกง เออเราก็โอเคเราก็ซื้อ ก็ทำการซื้อขายปกตินะ เขาก็ส่งเลขอะไรมา แต่ว่าเหมือนมันเอะใจตรงที่ว่าสัปดาห์นึงแล้วของยังไม่ได้ เออเราก็เลยทักไปถามเขาว่าเออของเมื่อไหร่ของจะได้อะไรเงี้ย แล้วก็เลขพัสดุอะเราไปตาม ซึ่งมันก็ไม่ขึ้นข้อมูลด้วย ก็ถามเขาว่าเออเมื่อไหร่ของจะมาของถึงไหนแล้วมีปัญหาอะไร ซึ่งก็คุยดีมากนะ คือเราก็คุยแล้วก็แบบถามเขาว่ามีปัญหาอะไร ซึ่งแบบเออจะได้แก้นะ หรืออะไรอย่างงี้ แต่ว่าพอผ่านไปสองเดือนอะเราก็แบบเออหรือโกงวะ คือปัญหามันเยอะมากเลย คือทักไปถามทีก็แบบติดนู่นติดนี่มีปัญหานู่นอะไรเงี้ย ก็ไปดูเหมือนกับมีคนมาโพสต์ไว้ว่า เออคนเนี้ยก็โกง แต่ก็แบบไม่คืนเงิน ก็คือติดต่อได้นะ แต่ก็ไม่คืนเงินอะ แต่ก็แบบเออคนนี้มันก็แปลกดีที่แบบว่าเหมือนโกงคนนี้แล้วก็ไปโกงคนนู้น แต่ก็คุยด้วย คือไม่ได้หายอะ ยังติดต่อได้ ของเราผ่านไปหนึ่งปีอะ ของเคสคนเนี้ย เขาติดนู่นติดนี่ปัญหาเหมือนแบบเขาไม่มีเงินอะไรแบบเนี้ย เออเราก็ให้เวลาเขาว่าเออต้องคืนนะ หรือว่าผ่อนวันละห้าบาทอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ ซึ่งเขาก็ไม่ทำ คือวันละห้าบาทเขายังไม่โอนเลยอะ เหมือนมันมีจุดหนึ่งที่เราหมดความอดทนกับเขาแล้วอะ เราก็เลยขู่เขาไปว่าเออถ้าไม่ทำอะเราจะตามนะ เรามีข้อมูลนะ ซึ่งจริงๆแล้วเราไม่มีอะไรเลย คือเราก็ขู่เขาไปว่าเออเราไปแจ้งความแล้ว ระวังตัวไว้อะไรอย่างเงี้ย เราก็ขู่เขาไปเยอะเลยอะ แล้วเขาก็แบบเหมือนเขาก็คงกลัวมั้ง เขาก็เลยค่อยๆผ่อน ตอนแรกผ่อนวันละสิบบาทห้าบาท เหมือนมันมาจุดหนึ่งอะ เหมือนเขาหายไปแล้วเราก็ขู่เขาอีก เขาก็เลยตุ้มทีเดียวปิดยอดเลย เออแล้วเราก็ได้แล้วเราก็เลยไปแฉเขาใน Twitter อีกว่าเนี่ยให้ระวังคนนี้ไว้ ซึ่งผ่านมาหนึ่งปีจากตอนนั้นน่ะ เขาโกงไปหลายคนมาก พอแล้วพอเราแฉไปอ่ะ ซึ่งมีคนทักเรามาเยอะเหมือนกัน เป็นสิบคนได้ว่าเออโดนคนนี้โกงนะ ทำไงถึงได้เงินคืนอะไรเงี้ย เราก็บอกเขาไปว่าเออให้ขู่เขาไปเยอะๆ เพราะเขากลัวเหมือนเขาจะยังอายุน้อยอยู่ แต่ก็ไม่รู้ว่าเขาไปโกงใครบ้าง ซึ่งเราไม่ได้ตามแล้วเพราะเราได้เงินคืน
คือแบบของชิ้นเนี้ยคือเราอยากได้อยากมีอะของมันต้องมีจริงๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยเหมือนไปหาเข้าไปในไอจีร้านแล้วก็ไปหาไอ้ที่มันเป็นข้อความที่คนเขาแบบว่าจะมาเหมือนแบบส่งต่อกันอะไรเงี้ยเราก็เลยอ่ะเข้าไปเช็คดูตามหาหรืออะไรเงี้ยแล้วก็จะมีอยู่คนนึง ดี เอ็ม มาหาเราประมาณว่าเออมีของนะคะพร้อมส่งเลยเพิ่งได้ของมาเลยอะไรอย่างงี้สักพักก็เหมือนว่าเออแบบตกลงการซื้อขายเขาก็ส่งเลขมาให้เราเราก็เช็คแล้วนะชื่อแล้วไม่มีประวัติการโกงอะไรใดๆเลยทีนี้เราก็โอนเงินไปเลย สองพันแปดร้อยเจ็ดสิบ ส่งไปละเรียบร้อยพออีกวันนึงเขาก็ส่งเลขพัสดุมาให้เราซึ่งแบบเออคนนี้คงไม่โกงแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยคิดในใจเราต้องได้ของภายในอีกประมาณอีกสองวันอะไรอย่างงี้เช็คพัสดุแล้วมันก็เหมือนว่าเออกำลังเข้าคลังหรืออะไรอย่างเงี้ยด้วยพอวันที่สามแล้วของมันต้องได้เราก็เช็คแล้วของมันส่งไปที่ที่หนึ่งซึ่งไม่ใช่ที่บ้านเราซึ่งรับเรียบร้อยแล้วด้วยมันไม่ใช่นี่เราก็เลย ดี เอ็ม ไปหาเขาใหม่ว่าเออส่งของผิดที่ปะคะส่งถูกหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยแล้วเขาก็ไม่ตอบเราเลยแล้วซึ่งอันเนี้ยเรารู้แล้วแหละว่าเราโดนโกงเราก็เลยแบบว่าเตรียมเตรียมตัวไปแจ้งความเหมือนแบบตั้งสติรวบรวมหลักฐานเพื่อที่เพื่อที่จะไปแจ้งความนี่เราไปแจ้งความมา เราก็จะมีอันนี้เหมือนเป็นใบอายัดบัญชีธนาคารปลายทางนะคะแล้วก็อันนี้เป็นเหมือน ลงบันทึกประจำวันนะตอนนี้ผ่านมาจะแบบจะเกือบปีแล้วเงินก็ยังไม่ได้คืนแต่ว่าตำรวจเขาก็ยังตามเรื่องให้อยู่นะแบบประมาณว่าเออเขาก็ยังมีแบบส่งหมายเรียกไปแล้วเขาไม่มารอบแรกเขาไม่มารอบสองส่งไปอีกเขาก็ยังไม่มาอันเนี้ยเขาก็จะมีหมายหมายตามจับแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เราได้คุยกับตำรวจนะคะแต่ทีนี้การแจ้งความของเราในครั้งเนี้ยก็คือว่าเขาให้เราโทรไป สายด่วน เอ โอ ซี หนึ่งสี่สี่หนึ่ง เพื่อแจ้งอายัดบัญชีธนาคารปลายทางที่เราโอนไปแล้วพอเราโทรไปแล้วอะทาง เอ โอ ซี เงี้ยเขาก็จะโอนสายไปให้ธนาคารเพื่อที่จะไปอายัดยอดบัญชีปลายทางพอทีนี้เราคุยกับทางธนาคารเรียบร้อยแล้วเขาก็จะส่ง เอส เอ็ม เอส มาให้เป็น Bank ไอ ดี เมื่อเราได้ Bank ไอ ดี มาแล้วอ่ะก็โทรกลับไปที่สายด่วน เอ โอ ซี หนึ่งสี่สี่หนึ่ง เพื่อที่ทาง เอ โอ ซี นั้นอ่ะจะเหมือนบันทึกแจ้งความออนไลน์ให้กับเราจากนั้นเราก็ไปที่สน.ใกล้ๆเราแล้วก็เพื่อที่เราจะจะไปสแกนไลน์ส่งรายละเอียดไปให้กับทางตำรวจแล้วก็ทางตำรวจอ่ะจะนัดหมายเราเข้าไปเหมือนเซ็นเอกสารแล้วก็ทำขั้นตอนอะไรของเขาอะค่ะหลังจากนั้นอ่ะที่ตำรวจนัดหมายเรามาแล้วอ่ะเราก็เข้าไปพบเขาก็จะได้ใบอายัดบัญชีธนาคารปลายทางมาแล้วก็จะได้ใบบันทึกประจำวัน ประมาณนี้
ปัญหาของการถูกโกงของเราคืออะไร
คือเราก็ได้ประสบการณ์นะว่าจะไม่เห็นแก่ของถูกนะสำหรับเรื่องนี้แล้วก็แบบอยากได้ของของดี ของเร็วของที่มีของที่ได้นะตอนนี้เลยอย่างเงี้ยค่ะก็นั่นแหละก็คือเห็นแก่ของถูกคือยิ่งถูกก็ยิ่งอยากได้เลย
ปัญหาอย่างของเรื่องแรกก็คืออยากได้ค่ะเพราะว่ามันเป็นของหายากมันเป็นสิ่งที่แบบเนี่ยถ้าเราได้แล้วเราจะเราจะได้ไปจับมือกับศิลปินที่เรารักแล้วราคามันถูกคือมันไม่ได้ถูกมากๆค่ะทุกคนมันถูกแบบกลางๆมันอยู่ในระดับที่ว่าแบบถ้าเราซื้ออันนี้เราก็สามารถมีเงินเหลือไปซื้อบัตรเพิ่มได้อีกเพราะเราอยากได้ค่ะ
ปัญหาหลักๆเลยก็คือความอยากได้อยากมีของเลยแล้วก็แบบเห็นราคาถูกด้วยก็เลยแบบเออซื้อเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ขนาดเราเช็คแล้วนะเราก็คิดว่าเออมันอาจจะแบบไม่ถูกโกงแต่มิจฉาชีพแบบมันมาในทุกรูปแบบจริงๆทุกคนก็คือแบบมาแบบเพิ่งโกงแบบเขาเรียกว่าอะไรเราเช็คประวัติแล้วไม่มีการโกงอะแต่เขาสามารถที่จะโกงของเราณวันนั้นได้เลยไง
เกิดจากของถูกแล้วก็เกิดจากความอยากได้ คืออยากได้จนไม่ลืมหูลืมตาคิดว่ามันโอเคทุกอย่างแล้ว ก็ก็เลยเอาอยากได้อยากได้นี้ครับอยากได้ครับอยากได้จออยากได้กล้องครับก็เอาเลยเห็นว่าเออมันถูกดีไม่ก็ไม่มีตังค์นะแต่ก็เออมันอยากได้อะมีเงินก้อนนึงอยากได้พอดีก็เลยเอาเลยไม่ได้เช็คอะไรแบบขนาดนั้นถึงขนาดเช็คแล้วก็ยังโดนเลยถูกไหม หลังจากที่ทุกคนได้ฟังเรื่องราวของแต่ละคนที่โดนโกงกันมาเนาะบางคนอาจจะตรงกับของตัวเองหรือบางคนอาจจะเอ๊ะเฮ้ยมีแบบนี้ด้วยเหรอวะอะไรอย่างนี้เนาะเพราะบางคนล้วนเจอเหตุการณ์มาไม่เหมือนกันเนาะเพราะทุกวันนี้เหลี่ยมของมิจฉาชีพมันเยอะมากขึ้นมากๆวิธีป้องกันตัวของเราง่ายๆเลยครับถ้าเราไม่อยากจะโดนหลอกก็คือเราอาจจะต้องไปซื้อของเนี่ยที่แพงขึ้นมาหน่อยแต่ว่าได้จริงอาจจะเป็นใน Shopee ในแอป Lazada ในแอปที่เขาขายของแล้วเราได้ของจริงๆเนาะก็ไปซื้อกับแอปพวกนั้นดีกว่าเพราะว่าสมมุติว่าเขาจะโกงเราในผ่านแอปพลิเคชันตัวกลางอย่าง Shopee อย่างนี้เราก็สามารถเรียกเงินคืนได้มันก็ save เราเนี่ยไปได้ในระดับหนึ่งแล้วแต่บางทีเนี่ยของใน Shopee บางอย่างมันก็แพงเกินไปเนาะที่เราจะเอื้อมถึงเราก็ต้องไปหาร้านมือสองที่มันดีที่สุดอาจจะเชื่อใจได้หรือไม่ได้อันนี้เราก็ต้องไปลุ้นแล้วครับผมเพราะบางทีแต่ก่อนเนี่ยบางร้านเนี่ยเชื่อใจได้เดี๋ยวนี้อาจจะเชื่อใจไม่ได้แล้วก็ได้เดี๋ยวนี้เราก็ต้องระมัดระวังแล้วก็ป้องกันตัวเองจากการซื้อขายของออนไลน์เนี่ยมากๆขึ้นแล้วนะครับคนโดนโกงเนี่ยเยอะมากๆแล้วก็ไม่ได้ตามคืนเนี่ยก็เยอะมากๆด้วยยอดโดนโกงไปเนี่ยไม่รู้ว่าเท่าไหร่แล้วนะในทุกวันนี้นะครับยังไงทุกคนก็ระวังในการซื้อของออนไลน์กันด้วยนะครับจะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อของพวกมิจฉาชีพแบบนี้อย่างที่พวกเราเนี่ยเคยโดนกันมาครับ
และอย่าลืมกด Like กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ใครเคยโดนโกงแบบไหน ลองคอมเมนต์บอกมาหน่อยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ